ก็จริงๆเป็นตุ้มรู้สึกว่าตุ้มไม่ได้ฟาดนะมันไม่ได้มีคำแรงหรืออะไรเลยนะเราแค่พูดในมุมที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราช่วยอะไรใครไปด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเราไม่ได้โกรธแต่ถ้าเกิดเราเอาเราไปพูดต่อในเวอร์ชั่นที่มันเหมือนลดทอนคุณค่าเราอะตุ้มอยากให้หยุดตุ้มก็เลยโพสต์จริงๆเจตนาในการโพสต์อะมันไม่ได้ต้องการให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตแต่ต้องการให้บุคคลที่ตูมอยากจะสื่อสารถึงเขาได้เห็นครับเท่านั้นเลยครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกันในเฟซ
คนนั้นเป็นคนในหรือนอกวงการ
นอกวงการครับ นอกวงการ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานหรือยังคะที่เรารู้ว่าเขาไปพูดด่าเราลับหลังแบบนั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนั้นและตุ๊กก็โพสต์วันนั้นครับ
อ๋อ
เรานอยหรืออะไรที่แบบ
ไม่ได้นอยนะครับพี่แต่ว่าตุ้มแค่รู้สึกว่าการช่วยเหลือคนทุกวันนี้คือคนขอความช่วยเหลือเราเยอะมากนะครับในเรื่องของอะไรก็ตามอ่ะตอนนี้คือตุ้มมองว่าถ้าเกิดตุ้มช่วยอะไรใครได้ตุ้มอยากช่วยจริงๆนะเพราะว่าเรารู้ว่าการที่เราต้องการความช่วยเหลือวันที่เราต้องการความช่วยเหลือบ้างแล้วเราได้รับการช่วยเหลือมันดีมากเลยที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือเราอะครับแต่พอ เราช่วยไปแล้วเราไม่ได้รับคำชื่นชมยมยอเราไม่เป็นไรไม่ได้อยากได้ไงคือเราอยากช่วยแต่พอช่วยแล้วไปพูดต่อในเวอร์ชั่นที่ทำให้เราดูแย่แล้วรู้สึกไม่ดีตุ้มก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของตุ้มที่ตุ้มต้องออกมาปกป้องสิ่งที่ตัวเองต้องทำครับ
เหมือนเขาแทงข้างหลังเราเนี่ยหรอ
ตุ้มอาจจะ ขยายความได้ไหมสิ่งที่เขาไม่พูดต่อทั้งที่เราช่วยเขาเราไป discredit เราหรือว่า
ไม่ได้สิเขาบอกว่าอยากให้มาตูมช่วยหรอก็ไป ตอแหลใส่เขาซี่เขาโง่อยู่นะเขาน่าจะช่วยได้ซึ่งตูมบอกเลยนะว่าคนที่เข้ามาหาตูมแต่ละคนที่ขอความช่วยเหลือครับที่ตูมช่วยไปไม่ใช่ว่าตูมโง่นะครับการช่วยเหลือคนหรือการช่วยเหลือเพื่อนหรือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ต่อให้เราคนผู้ช่วยเสียเปรียบก็ตามในอนาคตนะครับมันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนโง่นะครับเราต้องการช่วยเพราะเราช่วยได้แต่ณวันนี้ตูมคงไม่อยากช่วยอีกแล้วเลยนะครับ
แล้วหลังจากที่มะตูมโพสต์ไปวันนั้นน่ะเจ้าตัวเขารู้ตัวแล้วก็ได้มีการอะไรยังไง
ไม่ได้รู้ว่าเขารู้ไหมแต่เขาก็ลบเฟซไปเลยครับ
แสดงว่าเลิกคบเลยไหมคะ
ลบเฟซออกจากของเรา
ลบ unfriend เราไปเพราะ
เราเลิกคบกับเพื่อนคนนั้นเลยไหม
น่าจะต้องไม่ยุ่งกันแล้วครับ <laughs> น่าจะต้อง
รู้จักกันมานานหรือยังอะครับคุณ
โอ้ไม่ถึงปีครับไม่ถึงปีครับ
แต่เราเคยช่วยเหลือยังไงเขา
เคยช่วยเหลือเขาครับถ้าเราไม่เคยช่วยเขาคงว่าเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราไปช่วยด้วยน้ำเงินหรือว่าด้วย แรง
ช่วยทั้งเรื่องของ connection ด้วยทั้งเรื่องของเงินด้วยครับ
อันนี้เรียกเป็นนางงูพิษได้ไหมครับ
อะไรนะ
งูพิษ
เรียกว่า
เรื่องอะไรนะ
เรียกเป็นนางงูพิษได้ไหมเพราะว่า
นางงูพิษ
นางงูพิษเหรอไม่นะจริงๆความผิดส่วนหนึ่งมันก็มาจากตัวเราด้วยเพราะตัวตูมเป็นคนที่เวลาใครเข้ามาขอความช่วยเหลือหรืออะไรเราจะแบบเทไปเลยอะแบบพี่ช่วยหน่อยดีช่วยหน่อยนะพอเราช่วยเราก็ช่วยด้วยเราไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มองว่าตัวเองถูกหักหลังหรือทรยศอะไรเพียงแค่ ณวันนี้ตูมจะไม่ช่วยแล้วแล้วก็หยุดพูดให้ตูมดูไม่ดีได้แล้วเท่านั้นเอง
อ่ะแล้วถ้าใน part ของมะตูมเองมาถามตัวกลับไหมว่าอยู่ดีเขาเอาเราไปพูดทั้งที่รู้สึกว่าเราเต็มใจช่วยแต่เหมือนว่าต้องแบบว่าสร้างสถานการณ์
เหตุผลอะไรที่เขา
เราน้อยใจเสียใจไหมเราหวังดีแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคำนินทา
ไปพูดแบบนั้น
เสียใจครับเสียใจนะมันก็เสียใจตรงที่แบบ หุยลูกนี้น่าจะไปช่วยคนให้ถูกคนดีกว่าน่าจะช่วยคนให้ถูกประเภทดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันเข็ดไหมคะพอเจอเหตุการณ์นี้ไปทำให้เรารู้สึกว่า
กับการทำ
ไม่เข็ดนะเพราะว่าตุมเชื่อว่ามันยังมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากตุมอีกมากมายตุมเป็นคนสาธารณะตุมช่วยแชร์ช่วยประกาศช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถ้ามันมีโอกาสอะตุมเชื่อว่าเจตนาตุมมันคืออยากคนอยากช่วยอะตุมคิดว่าตุมไม่เข็ดครับทำได้ครับ
ไหนๆก็ unfriend ไปแล้วไหนถ้าสมมติเขาดูอยู่อยากจะบอกอะไรเขา
ไม่อยากให้ดูครับเปลี่ยนช่องได้เลย
เพื่อนๆว่ายังไงบ้างพอมันเกิดสถานการณ์อย่างนี้เพราะฉะนั้น
ก็เพื่อนๆก็เหมือนพี่ๆตอนนี้ครับมึงอะไรหรอเกิดอะไรขึ้นมึงทำไมช่วงนี้มึงเยอะจังดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากเป็นชาวบ้านสี่
ใช่แต่ว่าตูมก็บอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยเวลาตูมช่วยตูมก็ช่วยด้วยตัวตูมเองวันนี้ตูมถอยออกมาก็คือถอยมาด้วยตัวเองนะไม่ได้อยากให้เพื่อนของเรามาเดือดร้อนเพราะตูมก็มีประสบการณ์กับการที่เพื่อนๆในวงการจะต้องมาเดือดร้อนเพราะข่าวเราเยอะแล้วตูมก็เลยจะกันเพื่อนๆออกไปก็เลยไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังเลยครับ
หลังจากนี้ถ้าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากเรา เราจะอยากจะบอกกับคนคนนั้นยังไงบ้างหรือว่าเรามีวิธีการสแกนคนที่จะช่วยเหลือยังไงบ้าง
ครับ อ๋อโชคดีที่ตอนนี้ตูมมีคุณปาผู้จัดการคอยสแกนหมดแล้วตูมต้องให้ทีมตูมดูแล้วเพราะว่าพี่เวลาคนทักมาทุกวันนี้ตูมได้รับข้อความการช่วยเหลือขอให้ช่วยเรื่องนั้นประกาศเรื่องนี้ช่วยเรื่องเงินนั้นเรื่องงานนี้ครับวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า100ข้อความอยู่แล้วครับ มันก็เลยต้องมีทีมสแกนอยู่แล้วตอนนี้ตูมรู้สึกว่าตูมกลายเป็นแบบมะตูมต้องรอด2แล้ว <laughs> มันเป็นเพจสายใหม่ไปแล้วตั้งแต่เราออกมาเรื่องข่าวต้นปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็เห็นว่าเวลาทำอะไรบางอย่างในสังคมมันมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเขาก็ต้องการให้เราเข้าไปช่วยเหลือเขามันอาจจะต้อง ขออภัยจริงๆที่อาจจะช่วยเหลือได้ไม่ครบทุกคนแล้วนะครับเพราะว่าตูมก็ต้องทำมาหากินของตูมเหมือนกันพยายามจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ครับ
สแกนยังไงอะตูม
อ๋อก็ต้องดูที่มาที่ไปคุณเป็นใครข้อมูลมีไหมถ้าเกิดเขาบอกให้ช่วยเรื่องคดีนี้ขอดูหน่อยเอกสารกันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีหลักฐานทั้งหมดแล้วครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่าตัดเพื่อนคนนั้นไปเลย
จริงๆเขาไม่ใช่เพื่อนตูมตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเสียเพื่อนไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคนที่เป็นเพื่อนกันจริงๆเขาจะไม่ทำกันแบบนี้ครับ
แล้วถ้าเจอหน้ากันอีกครั้งอะคะว่าตูม
คมเชีย
อะไรนะครับ
ถ้าเกิดมีการเจอหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับเจอได้ครับ
คำแรกที่อยากจะพูดกับเขา
ไม่อยากพูดกับเขา <laughs> เราไม่อยากพูดกับคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นและไม่มีประโยชน์ที่ต้องสื่อสารและพูดคุยกันแล้วครับตูมไม่ได้ fierce นะหรือตูมไม่ได้มองว่าตูมแบบฉันเชิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับแต่ว่าในโลกใบนี้มันมีประชากรอีกตั้งกี่สิบร้อยล้านคนที่เราสามารถเป็นเพื่อนด้วยได้โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเราด้อยค่าตัวเองครับ
ก็คือเพียงแค่ตัดคนไม่ดีออกจากชีวิตไปหนึ่งคน
ใช่ครับจริงๆเราก็ไม่ได้บอกว่าเราดีนะแต่เพียงแค่ จริตและเทสความคิดตรรกะของเขามันอาจจะไม่ตรงกับการเป็นเพื่อนของเราเท่านั้นเองครับก็เลยตัดออกเท่านั้นเลยครับ
แต่ว่าเราไม่ได้โดนคนเดียวมีคนอื่นโดนด้วยไหม
ไม่รู้เลยครับตูมไม่รู้ว่ามีใครโดนบ้างแต่ตูมก็ยังเชื่อว่าคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ถ้าเขาทำกับเราได้แล้วเขาก็น่าจะทำกับคนอื่นได้เหมือนกันครับ